ปัญหาชีวิตเมียฝรั่งเรื่องที่ทางซื้อเป็นชื่อของพ่อแม่นะคะ เจ็บปวดหัวใจเขาจะทำอะไรโดยที่ไม่ถามไถ่ความรู้สึกของลูกที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง ผู้สร้างผู้ให้ผู้หานะคะอันนี้ก็สุดของที่สุดแต่หนึ่งสิ่งคือความผิดพลาดของเราเพราะความเชื่อใจ ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะเพราะว่าหัวอกคนเป็นลูกเนาะเกิดมาจากพ่อจากแม่ใครจะไปคิดผู้ให้ชีวิต จะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้เพราะโลกปัจจุบันนี้ เรามานั่งพูดกันเนี่ยคือเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนยายจ๋ามานั่งพูดเรื่องพี่ๆน้องๆส่งมาให้ แรกๆนะบอกเลยว่าโดนดราม่าโดนด่ากลับ บ้าปากนู่นนี่นั่นนะคะแต่สุดท้ายแล้วยายจ๋ามองเห็นความเป็นจริงเผยแพร่ความเป็นจริงที่หลายๆคนอาจจะทำด้วยตัวเองก็เลยรับไม่ได้ก็เลยใช้ระบบผ่านนะคะแต่ยายจ๋าก็ เห็นคนที่หลายๆคนเอาไปปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วคิดว่าถูกต้องและจริงนะคะในเวลาที่เรายังมีชีวิตให้กันและกันและได้พูดคุยกันได้ลูกก็อายุมากขึ้นแม่ก็ถอยหลังลงทุกวันในหัวอกของลูกๆคิดถึงหัวใจของพ่อแม่เสมอแต่พอมาเจอพ่อแม่ทำแบบนี้มันก็ทำให้เขาได้ถอยแล้วได้คิดได้พินิจพิจารณาว่า แม่แท้ๆยังทำกับลูกได้มันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดเสียใจทะเลาะกันร้องไห้เป็นแผลในใจไม่หายบางคนนี่บอกเลยว่าตัดขาดแล้วหายไปเลยแบบไม่ต่อเนื่องนะคะแม้กระทั่งงานศพก็ไม่กลับแต่ความเจ็บนั้นมันไม่มีวันหายยายจ๋าบอกกับทุกๆคนเลยนะว่าถ้าถึงเวลาเจ็บแบบเนี้ยแบบน้องเขา200,000ให้ไม่ได้แต่เขาจะเอาที่พร้อมบ้านไปจำนองนะคะเพราะมันเป็นชื่อของเขาเขาทำได้อิสระ ก็อ่ะตัดใจถือว่าเราแก้ไขไม่ได้ถือว่าจุดตรงนั้นเรายกให้เขานะ เรายกให้เขาเขาจะทำอะไรก็ทำถ้า กลับบ้านอย่างเร็วไวหรือทันให้ไปจัดการที่ผืนของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้มีเคสเข้ามาตอบคำหนึ่งว่า อย่าว่าเลยอันนั้นนะที่เป็นพ่อของพ่อของแม่นะคะของหนูนี่ที่เป็นของหนูอยู่ในบ้านของหนูแต่ว่าพ่อแม่ดูแลนะ อยู่มานั่นก็17 ปี แล้วก็มีผืนที่อีกผืนหนึ่งนะคะเขาก็เอาไปจำนองได้ เพราะว่าตามบ้านเนาะเขาเรียกว่าเชื่อมั่นยึดมั่นว่าลูกฝรั่ง เมียฝรั่งนะคะลูกสาวที่ได้ผัวฝรั่งเนี่ยคงไม่ทำให้พ่อแม่หน้าแตกคงไม่ทำให้เสียนะคะขนาดล็อกบ้านแต่เนาะคำว่าล็อกบ้านเหมือนบ้านยายจ๋าไงเอกสารอยู่ในบ้านก็จริงนะคะแต่ว่า แม่ก็ถือกุญแจเนาะอันเนี้ยย้อนถึงน้องนะคะ เอาไปกู้แบบปากต่อปาก ถึงแม้กระทั่งไม่ใช่ชื่อของแกนะคะสุดท้ายเขาก็ไปตามล้างตามเช็ดแล้ว2 ครั้งรอบนี้ เพิ่งกลับมาหมาดๆยายจ๋าเมื่อเดือน มีนาที่ผ่านมานะคะ เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา แล้วก็เอาโฉนดหอบมาจากมาเมืองไทยเอามาเมืองนอกด้วย เพราะอะไรนะคะไม่อยากเกิดปัญหาขึ้นอีก อย่าว่าเลย อย่าว่าเลยยายจ๋าฝากบอกไปด้วย เก็บได้เก็บดีถ้าเป็นเอกสารของตัวเองนะคะเอามาด้วยเลยปลอดภัยหนูหอบมาค่ะ ใครจะว่าบ้าก็ตาม เพราะไว้ใจไม่ได้ คิดดูนะการกู้มีเงินกู้มีหนังสือสัญญา แต่ว่า เอาของเราไปไว้แต่คำพูดหนึ่งที่เขามั่นใจ เพราะว่าเมียฝรั่งเนาะยังไงยังไงก็ต้องกลับมาเอาให้กับเมีย ให้กับแม่อยู่แล้วนะคะนั่นคือข้อหนึ่งที่ เราอย่าพลาด ของหนูนี่2 ครั้งนี่ครั้งที่3ที่ไปหอบกลับ นะแต่ต้องไปเหมือนกับซื้อที่ใหม่3 ครั้งนี่รวมแล้วเปรียบเทียบ ถ้าปล่อยที่ผืนนี้ทิ้งนะซื้อที่ผืนใหม่เพิ่มเนี่ยโอ้บอกเลยนะคะแล้วก็ปัญหาแก้ไข ก็อย่างที่ยายจ๋าพูดแล้วก็หลายๆเคสเนาะคนที่เจอปัญหาใหม่ๆขอโทษแม่หนูขอโทษนะมันจำเป็นเงินส่งมึงไม่พอ พี่สาวน้องชาย นะคะพอมีลูกเต้าก็เอามาส่งให้แกเลี้ยงเนาะเขาก็ไปทำงานกันแต่ของเขาส่งแบบล่ำปเหลือแบบ เนาะเงินเดือนเมืองไทยเราก็เข้าใจนะคะเราก็เข้าใจมาอยู่กับยายเงินเดือนยายที่เราส่ง10,000 15,000ถ้า2 คนเขาก็คงพอกินเสร็จแล้วหลานจากน้องชายมา1เนาะอ้าวพี่สะใภ้ ก็มา1เนาะแล้วเขาตัดสินใจไปทำงานกันทั้ง2 คนแต่ทีเนี้ย พ่อแม่ส่งบ้างไม่ส่งบ้างเพราะคิดว่าเมียฝรั่งเป็นหลักส่งเงินให้พ่อแม่ใช้อยู่แล้ว พูดไม่ได้ไอไม่ดังมีลูกยกให้เมียฝรั่งเลี้ยงนี่ก็กี่ปีเข้ามาแล้วพอพูดไปขึ้นมาก็แม่ก็จะพูดซะว่า ทำยังไงล่ะจะตูเป็นแม่ กูไม่เอาหลานแล้วใครจะเอาให้มันแล้วมันจะทำงานได้เหรอ นะคะคำนี้ที่เป็นคำที่ยิบย่อยแล้วเวลาเรากลับเมืองไทยไปแกก็ไปไหนไม่ได้เพราะติดหลาน และ หลานอยากได้นู่นนี่นั่นแกก็พยายามลากดึงนะคะอย่างโทรศัพท์เนาะเจ้าลูกของน้องชายก็เข้าม.1นะกำลังดื้อเลยโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตประจำวันเรื่องจิปาถะก็คือเมียฝรั่งเราเลี้ยงหลานด้วยมองไปครั้งสุดท้ายที่หอบทะเบียนบ้านกลับมา ก็ยื่นขาดกับแม่เลยว่า ฉัน จะส่งให้แค่กินนะ ลูกหลานเนี่ยลูกมันมีพ่อมีแม่ เจ้ารับเลี้ยงเข้ามา เจ้าก็ต้องขอเขาไม่ใช่ว่าอยากส่งบ้างก็ส่ง มีธุระจำเป็นก็ไม่ส่งแล้วเพราะเขาคิดว่าเขาสบาย มีเงินเดือนเมียฝรั่งส่งให้ยายและยายก็ไม่ได้ทิ้งย่าหรือยายก็ไม่ได้ทิ้งลูกหลานอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยเป็นปากเป็นเสียงก่อนกลับ มึงก็จะไร้จะดำจะสบายขนาดนั้นก็มันลำบากมันก็ต้องไปรับจ้างนู่นนี่นั่นเห็นไหมเนี่ยนู่นนี่นั่นนะคะเห็นอกเห็นใจลูกทุกคน ยกเว้นเมียฝรั่ง เงินแค่นี้มึงจะอะไรนักหนานะลูกหลานเลี้ยงไม่ได้เหรอเห็นคนอื่นเขายังไม่มีปัญหาเลยมันบอกเกิดมากี่ปีแล้วแม่เขาว่าเลยนะก็คือเถียงกันแหละเถียงกันหวงมาก หวงมากรักมากมึงก็หอบไปให้หมดข้าวของอ่ะว่าสั้น ขายมันไปเลยมึงอยากขายขายไปเลยมึงไปเลยมึงไม่ต้องกลับมานะคะก็เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันแรง ทะเลาะกันแรงเนาะแล้วก็หอบทะเบียน บ้านหอบไอ้โฉนดที่ดินของตัวเองอันนี้เป็นชื่อของตัวเองกลับมาหวังว่าคงไม่มีปัญหาอีกนะคะการตามล้างตามเช็ดไม่มีวันจบจริงๆยายจ๋าเอ้ยสันเพิ่นว่านะ ไม่มีวันจบจริงๆเพียงแค่เราต้องใจแข็งเท่านั้นเพราะคำพูดเขาเนี่ยจะบอกว่ามึงจะเนรคุณกูเหรอมึงจะไม่ช่วยเลี้ยงแม่แล้วใครมันจะมาส่งให้กูเห็นไหมหลานตาเป็นตาดำๆรอบข้างเนี่ย นะ แม่ต้องพินิจพิจารณาเอานะคะก็คือว่าได้ลงปากกันเลยแม่ต้องพินิจพิจารณาเอาหนูจะส่งให้แม่นะแค่นี้อย่าลืมนะถ้าแม่เจ็บป่วยขึ้นมานะใครจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงเนี้ยกี่ปีแล้ว10 กว่าปีเนี่ยหนูเป็นคนยืนกลางอยู่คนเดียวนะคะทุก ถ้าเกิดวันข้างหน้าแม่เจ็บแม่ป่วย ใครจะช่วยจะแม่จะมาเรียกให้หนูเรียกเอาหลานโน่นนี่นั่น เข้าโรงเรียนเงินตัวเองถ้าคิดจะให้หลานหมดหมดคือหมดนับจากวันนี้ไปจะไม่มี เอ็กซ์ตร้าเพิ่มนะหรือขอเข้ามาเพิ่มอีกเพราะว่าค่อยเหนื่อยแรงแล้วเงินเดือนก็ส่งพิเศษก็มีแถมที่ทางเจ้าก็ยังเอาของค่อยหลอยไปจำนำกี่รอบละกี่ครั้งละนะฮะ เหตุผลไม่มี เนาะไม่มีคำอธิบายพูดในมุมแต่ว่า ฉันสบายนะทำงานนะแม่เอ้ยลูกสาวเจ้านะผัวจะทิ้งเจ้าไม่รู้ตัวเลยเนี่ยนะเรื่องที่เรื่องทางนี้ก็สามีก็แปลกทำไมถึงหอบ เอกสารพวกนี้ไปด้วยเนาะสามีถาม บอกเอาไปด้วยสบายใจ อยู่บ้านก็ไม่รู้ยังไงนะคะเพราะว่าเงินไปกู้รอบนี้คือไปปิดก็เกิด200,000 กว่าพี่น้องคะ แต่ก็เป็นเงินของตัวเองเนาะเงินของตัวเองอุบอิบไปเคลียร์ ก็ไม่ให้ผัวรู้ ผัวก็มองแปลกๆแหละเพราะอาการเราแล้วแม่วันที่ทะเลาะกันก่อนกลับเนี่ยเขาก็เลยพูดขึ้นว่า ครอบครัวเธอก็อย่างเงี้ย นะมาทีไรก็ไม่เห็นมีความสุขแล้วอยากกลับมาบ้านว่าเมียนะคะ จริงๆแล้วฝรั่งอ่ะ ถามว่าชอบไหมกับการไปบ้านนอกเนาะสามีก็ไม่ค่อยชอบหรอกเพราะว่าลูกหลาน ไม่เป็นส่วนตัวมันเป็นบ้านที่ติดกันบ้านเราก็จริงแต่ว่าติดกันอย่างเงี้ยเด็กก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะผู้เฒ่าก็ไม่ค่อยชอบหรอกลูกเราก็เป็นหนุ่มแล้ว ไปทะลุมทะเลอะไรอย่างนั้นนะคะเขาก็พูดเกริ่นขึ้นมา ฉันเห็นแล้วเธอเหนื่อยกับครอบครัวมาก ฉันเห็นแล้วเธอไม่มีความสุขทุกครั้งที่เธอกลับมาบ้าน แต่เธอก็โหยหาที่อยากกลับมา สุดท้ายทะเลาะกันก็กลับไปแล้วก็น้ำตาไหลเขาก็กอดเอาเมียนะคะเมียก็กอดขอบคุณนะ ฉันมีเธอนี่แหละ ถึงอุ่นใจนะคะก็ได้กลับมาเนาะฝากบอกเลยนะทุกคนนี่คือเรื่องความเป็นจริง มันเกิดขึ้นคำว่าเชื่อใจ ทะเบียนเนาะเอกสารเป็นชื่อของเขาจริง 100%เขามีสิทธิ์ตัดสินใจ แม้กระทั่งทะเบียน ที่ของลูกแท้ๆ ก็ยังทำได้ เพราะคำว่าเมียฝรั่ง นะคะเขาเชื่อมั่น เขาเรียกเครดิตไหม ว่ากลับมายังไงยังไง ก็มาจ่ายให้แม่อยู่แล้วโอ้ยเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะแม่เอ้ยพ่อเอ้ย ให้รู้อยู่รู้กิน ให้รู้รักลูกสาวนะคะให้รู้ห่วงรู้ใยเนาะถ้าเขาส่งเงินเดือนไปให้ใช้ ก็ให้รู้จักประหยัด เพราะอายุเขามากลงทุกวันเขาจะมีแรงหาเงินได้มากขนาดไหน อย่าได้ผลาญของลูกสาว ผู้ได้ชื่อเมียฝรั่งเพื่อไปอุ้มชู ผู้ที่อยู่ข้างๆ มากจนเกินแรงจนเขาไม่ไหว แล้วเขาตัดเจ้าไป คนที่ลำบากคือเจ้าเด้อสิบอกให้ อันนี้ฝากถึงนะอย่าให้เจ็บหลายกับคำพูด อย่าให้ ว่าแบบรู้สึกแบบจนต้องตัดใจเลยนะเขานี่ก็น้ำตาตกย้อนกลับมาอยู่ต่างแดน เนาะเพราะว่าโชคดีหน่อยก็คือมีผัวมีลูกมีครอบครัวของตัวเอง หัวใจถ้าไม่มีใครเลย คิดดูดีว่าโดน ทำร้ายด้วยคำพูดของแม่เนี่ย กี่คนแล้วที่ยอม ปิดชีพตัวเองเพื่อพ้นปัญหานะ อย่าให้ได้เกิดกับลูกสาวของเจ้าค่ะเจ้าทุกท่านเลย ถ้าได้เข้ามาฟังวิดีโอของยายจ๋าเนาะ